เก็บเกี่ยวถูกเวลา แปรรูปดีมีกำไร เย่เย่เย่เมื่อเราปลูกโกโก้ดูแลกันเป็นอย่างดีแล้ว เมื่อผ่านไป2 ปี ต้นโกโก้ของเราก็พร้อมที่จะให้ผลผลิตเต็มที่แล้ว แต่ก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีบ้างที่โกโก้เริ่มติดดอกติดผล แต่ยังไม่แนะนำให้เก็บเกี่ยวผลผลิตกันนะจ๊ะ ต้องรอให้ถึง2 ปีเสียก่อน เพราะจะได้เมล็ดโกโก้ที่สมบูรณ์ ผลผลิตมีคุณภาพยังไงล่ะจ๊ะ อีอี
ใช่แล้วฮะ ผมจะได้แข็งแรงแข็งแรง
เอ๊ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะ ว่าผลโกโก้ผลไหนสุก ผลไหนยังไม่สุก คำตอบคือ ให้สังเกตจากสีของฝักโกโก้ ถ้าเป็นโกโก้ที่มีฝักสีเขียว เมื่อสุกแล้วจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ส่วนโกโก้ที่มีฝักเป็นสีแดงม่วง เมื่อสุกแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงส้ม เป็นสัญญาณให้เราเก็บเกี่ยวได้เลย ลุย
ลุยเลยยูฮู
อุปกรณ์ที่ใช้ในการเก็บเกี่ยวผลโกโก้ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนเลย แค่มีกรรไกรหรือมีดที่สะอาดก็ใช้ได้แล้ว วิธีการคือใช้กรรไกรหรือมีดของเราเนี่ยแหละ ตัดที่ขั้วของฝักโกโก้ที่ติดอยู่กับต้นแบบนี้
ตัดเลยชับชับชับ
หากเป็นต้นโกโก้อายุมาก ต้นสูงก็ใช้มีดติดกับด้ามไม้ยาวๆ ตัดขั้วฝักโกโก้ลงมาแบบนี้ก็ได้
ว้าว
แต่ข้อควรระวังเป็นพิเศษของการเก็บฝักโกโก้ก็คือ ห้ามใช้มือดึงฝักโกโก้ออกจากต้นเด็ดขาด เพราะจะทำให้เปลือกของโกโก้ฉีก เป็นการทำลายตาดอกโกโก้ที่จะออกมาใหม่ที่ตำแหน่งตาดอกเดิมของต้น ทำให้ผลผลิตลดลงได้
ต้องระวังกันด้วยนะครับ
จากนั้นทำการหมักหรือเก็บรวบรวมฝักโกโก้ไว้อย่างน้อย 7 วัน เพื่อให้ได้ปริมาณมากๆ และช่วยลดปริมาณน้ำในผล เมื่อรวบรวมได้เยอะแล้ว ก็เริ่มขั้นตอนการหมักโกโก้ได้เลย เริ่มจากใช้มีดผ่าฝักโกโก้ออกตามแนวขวางแบบนี้ และแกะเมล็ดออกจากไส้ที่ติดกับฝักรวบรวมไว้ จากนั้นนำเมล็ดโกโก้ที่ได้ไปตากแดดนาน 3-4 ชั่วโมงหลังจากตากแดดแล้วเอาเมล็ดโกโก้ของเราไปหมักในภาชนะหมักที่ระบายของเหลวได้ดี เช่น เข่ง หรือลังไม้ โดยใช้ใบตองรองด้านข้าง4ด้านในภาชนะหมัก แล้วเทเมล็ดโกโก้ลงไปสำหรับเข่งนั้น ควรใช้เมล็ดโกโก้ในการหมัก 60-80 กิโลกรัมต่อครั้ง ส่วนลังไม้ควรใช้เมล็ดโกโก้ 60 กิโลกรัมต่อครั้ง จะทำให้การหมักมีประสิทธิภาพดี จากนั้นใช้กระสอบปิดด้านบนภาชนะหมักไว้หลายๆชั้น เพื่อไม่ให้สูญเสียความร้อนในการหมัก โดยเราใช้เวลาหมักนาน 6-7 วัน และต้องกลับเมล็ดในถังทุกวันในช่วง 3 วันแรก เมื่อครบ 6 วันแล้ว เอาเมล็ดโกโก้หมักไปตากแดดประมาณ 1 สัปดาห์ หรือในกรณีที่มีฝนตกตากแดดไม่ได้ ให้นำเครื่องอบแห้งอุณหภูมิไม่เกิน 70 องศาเซนติเกรด อีกประมาณ 2 วันก็จะได้เมล็ดโกโก้แห้งแล้ว ข้อควรระวังมากๆ คือหากเมล็ดโกโก้ไม่แห้งดี อาจทำให้เกิดเชื้อราจนรสชาติของโกโก้เปลี่ยนไป ไม่ได้คุณภาพตามที่ตลาดต้องการ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเมล็ดโกโก้ของเราแห้งดีแล้ว อันนี้ต้องลองสังเกต ลองแกะเปลือกเมล็ดโกโก้ดู หากแกะออกได้ง่ายก็แสดงว่าแห้งแล้ว หรือลองเอามือกำเมล็ดโกโก้แล้วปล่อยลงมา หากมีเมล็ดโกโก้ติดมืออยู่ แสดงว่ายังไม่แห้งดี ต้องตากแดดต่ออีก 2-3 วัน การดูว่าเมล็ดโกโก้หมักได้คุณภาพหรือไม่ ทดสอบได้โดยการผ่าเมล็ดโกโก้ออกเป็นซีก ดูสีเนื้อโกโก้ ถ้าเนื้อเมล็ดเปลี่ยนสีจากสีม่วงเป็นสีน้ำตาล มีการแตกเป็นร่องคล้ายรูปสมอง แสดงว่าเราหมักได้คุณภาพดี มีกลิ่นช็อกโกแลตนั่นเอง แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเมล็ดโกโก้แห้งของเรามีคุณภาพดี เป็นที่ต้องการของตลาด เราก็ต้องดูจากเมล็ดที่มีลักษณะแต่ง ผิวเรียบ ไม่เหี่ยวย่น ขนาดเม็ดโตค่อนข้างสม่ำเสมอ เมล็ดสะอาดปราศจากสิ่งเจือปนและกลิ่นควัน เมล็ดไม่หักหรือเกาะกันแน่น โดยเราสามารถทำผลผลิตของเราให้เป็นไปตามมาตรฐานเมล็ดโกโก้แห้งได้ ดังนี้ ความชื้นในเมล็ดไม่เกิน 7% น้ำหนักเมล็ดแห้งเฉลี่ยไม่น้อยกว่า 1 กรัม ปริมาณไขมันโกโก้ไม่น้อยกว่า 55% สุ่มเมล็ดแห้ง 300 เมล็ด ผ่าตามยาวต้องมีลักษณะดังนี้ เมล็ดที่เป็นราไม่เกิน 3% เมล็ดสีเทาหรือหินชนวนไม่เกิน 3% เมล็ดที่ถูกแมลงเจาะทำลาย เมล็ดงอก เสีย ลีบ ไม่เกิน 3% เมล็ดสีม่วงไม่เกิน 2-5% เมล็ดสีม่วงหรือสีน้ำตาลบางส่วนไม่เกิน 20-40% หากเราทำได้ตามนี้ผลผลิตของเราก็จะมีคุณภาพดี พร้อมขายส่งหรือนำไปแปรรูปต่อไปได้แล้ว เย้
เย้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 
ต้นโกโก้นะคะ อายุประมาณปีกว่าๆนะคะก็สามารถที่จะติดดอกแล้วก็ให้ผลผลิตได้นะคะแต่ว่าผลผลิตที่ได้ในช่วงปีแรกเนี่ยจะยังไม่มีคุณภาพรอให้เป็นการออกผลในปีที่2จะดีกว่านะคะถ้าเผื่อว่าเราเก็บในปีที่2เนี่ยผลผลิตปีนั้นจะออกดกมาก โกโก้นะคะจะมีการติดดอกออกผลตลอดทั้งปีนะคะแต่ว่ามันจะมีช่วงที่ให้ผลผลิตสูงสุดเนี่ยมันจะมีประมาณ2ช่วงนะคะก็คือพฤศจิกาธันวาอันนั้นเป็นครั้งหนึ่งที่ผลผลิตจะสูงที่สุดนะคะส่วนครั้งต่อมาคือพฤษภามิถุนาอันนั้นก็เป็นอีกช่วงหนึ่งนะนั่นคือสำหรับทางใต้นะคะแต่ระหว่างปีเนี่ยมันก็จะทยอยสุกไปเรื่อยๆนะคะทีนี้ก็จะ มากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ว่าเขาติดดอกออกผลเยอะมากแค่ไหนนะคะผลผลิตเขาจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามอายุนะคะยิ่งอายุมากเนี่ยผลผลิตก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะถ้าเราดูแลใส่ใจดีเนี่ยเราก็จะได้การเก็บเกี่ยวผลผลิตสม่ำเสมอตลอดนะคะปริมาณผลผลิตที่ได้ต่อไร่นะคะสำหรับชุมพร1ปลูกร่วมกับมะพร้าวได้ต้นโกโก้อยู่ที่ประมาณ120ถึง150ต้นต่อไร่เอาผลผลิตก็จะอยู่ที่ประมาณ127กิโลกรัมต่อไร่ต่อปีนะคะแต่ถ้าเรามีการจัดการที่ดี มีการตัดแต่งมีการใส่ปุ๋ยผลผลิตของเราเนี่ยก็อาจจะเพิ่มมากกว่านี้ได้แหล่งขายผลผลิตในประเทศไทยนะคะถ้ามีบริษัทที่มาส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยปลูกแล้วก็มีการรับซื้อผลผลิตกลับคืนซึ่งเขาจะนำไปแปรรูปต่อนอกจากนี้เราก็จะมีผู้ประกอบการรายย่อยนะซึ่งเป็น บริษัทที่ทำคราฟต์ช็อกโกแลต นะคะก็จะมีการรับซื้อเมล็ดจากเกษตรกรด้วยเหมือนกันถามว่าตลาดยังมีความต้องการสูงไหมก็ยังมีความต้องการสูงอยู่
โดยส่วนใหญ่เกษตรกรผู้ปลูกโกโก้จะขายเมล็ดแห้งให้กับโรงงานแปรรูปเพื่อใช้เป็นวัตถุดิบในการแปรรูปของอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น อุตสาหกรรมผลิตช็อกโกแลตหวานและช็อกโกแลตนม อุตสาหกรรมลูกอมและลูกกวาด อุตสาหกรรมเครื่องดื่มช็อกโกแลต อุตสาหกรรมเบเกอรี่ อุตสาหกรรมยา อุตสาหกรรมยาสูบ และอุตสาหกรรมเครื่องสำอาง หรือเกษตรกรสามารถขายเมล็ดแห้งให้กับแหล่งรับซื้อเพื่อแปรรูปต่อ อย่างเช่นร้านกาดโกโก้สาทรกรุงเทพมหานครที่ทำการรับซื้อเมล็ดโกโก้แห้งจากสวนของเกษตรกรที่ได้รับการคัดเลือกจากทางร้านโดยรวบรวมผลผลิตที่มีคุณภาพจากจังหวัดเชียงใหม่ชุมพรประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดจันทบุรีนำมาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าเป็นสินค้าต่างๆมากมายเช่นช็อกโกแลตแท่งเครื่องดื่มไอศกรีมและเบเกอรี่เป็นต้นพร้อมวางจำหน่ายในร้านคาเฟ่ช็อกโกแลตใจกลางกรุงเทพถือเป็นการส่งเสริมการตลาดให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกโกโก้ได้เป็นอย่างดีและยกระดับโกโก้ไทยไปสู่ระดับสากลอีกด้วย หรือหากเกษตรกรต้องการรวมกลุ่มเพื่อแปรรูปโกโก้ภายในท้องถิ่นตามวิถีเกษตรอินทรีย์ ก็สามารถศึกษาได้จากโกโก้วัลเล่ อำเภอปัวจังหวัดน่าน เพราะที่นี่ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกโกโก้ในท้องถิ่น รวมกลุ่มแปรรูปโกโก้ ให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มมูลค่าต่างๆให้แก่กลุ่มคนรักสุขภาพมากมาย เช่น ช็อกโกแลตแท่ง เครื่องดื่ม เบเกอรี่ และของใช้ในชีวิตประจำวันเป็นต้นโดยมีพื้นที่วางจำหน่ายในร้านคาเฟ่ช็อกโกแลต และต่อยอดไปถึงรีสอร์ท เป็นการส่งเสริมการตลาดให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกโกโก้และท่องเที่ยวในท้องถิ่นได้อย่างดีเยี่ยม
โจทย์แรกที่เราอยากทำคือเราอยากมาเหมือนกับมาสร้างธุรกิจหรือทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นประโยชน์ต่อชุมชนของเรา พอเรามาปลูกมาทำจริงๆ เราเริ่มรู้สึกว่าของเราเนี่ยโอเคแล้วเราก็เลยอยากส่งต่อให้กับชุมชนที่เราอยู่ด้วยเราก็เลยเริ่มมีการชักชวนเริ่มมีการทำเป็นกลุ่มอะค่ะให้เกษตรกรเนี่ยเล็งเห็นทั้งประโยชน์ทั้งมูลค่าค่ะที่ได้ของตัวโกโก้เนี่ยค่ะเราก็เลยจัดรวมกลุ่ม ร่วมอะค่ะกับทางมูลนิธิรักดินรักน้ำให้องค์ความรู้เรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยค่ะแล้วก็เรื่องการดูแลเพาะปลูกเนี่ยแบบเป็นเกษตรอินทรีย์ค่ะเราใช้คำว่าเกษตรอินทรีย์วิถีไทย ซึ่งเป็นการเกษตรที่ไม่ใช้สารเคมี ค่ะเราใช้ปุ๋ยจากธรรมชาติอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นผลผลิตที่เราได้อะค่ะมันเลยเป็นผลผลิตที่มันเป็นธรรมชาติมาจากธรรมชาติจริงๆแล้วมันเป็นองค์ความรู้ที่มาจากภูมิปัญญาของคนไทยจริงๆถ้าในอนาคตมันขยายวงกว้างขึ้น คือมันดีต่อ ทุกส่วนนะคะแม้กระทั่งสิ่งแวดล้อม ช่วยลดมลพิษลดมลภาวะแม้กระทั่ง มันดีต่อผู้บริโภคด้วยอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยคิดว่าตัวนี้ถ้าในอนาคตมันขยายวงกว้างขึ้นมันน่าจะเป็นจุดที่ เป็นสิ่งที่ตลาดเนี่ยต้องการเพราะด้วยปัจจุบันเนี่ยเทรนด์ในการรักสุขภาพเนี่ยมันคือทุกคนให้ความสนใจมากอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับใครที่อยากรู้วิธีการแปรรูปหรืออยากเห็นหน้าค่าตาผลิตภัณฑ์จากโกโก้ฝีมือคนไทย ขอให้ติดตามกันได้ในตอนต่อไปเลยนะจ๊ะ รอดูตอนต่อไปได้เลยนะครับผมตื่นเต้นนะ